มาลองก๋วยเตี๋ยวซองกันนะคะ จริงๆก็เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะ คือชอบเมนูแบบเส้นทุกชนิดเลยนะคะ แล้วพอมาอยู่หอพักเนี่ย เราก็รู้สึกว่าการแบบไปนั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยวบางทีก็ขี้เกียจออกไปนะคะ ดังนั้นตัวเลือกของเราอะก๋วยเตี๋ยวซองหรือว่าก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง คือชอบมากนะคะ ก็บางวันก็มาม่านะคะ บางวันก็เส้นขนมจีน วันนี้ก็ได้มาลองยี่ห้อนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวคนชลนะคะ ก็เห็นมาสักพักแล้วแต่ว่ายังไม่เคยลองเนาะก็ของคุณชมพู่ก่อนบ่ายนะคะ ส่วนตัวน้ำซุปเข้มข้นมากหอมนะคะ ส่วนตัวเลยนะคะ เครื่องปรุงปริมาณให้มากำลังดีเลยนะคะซองละ35 บาท มี2รสชาตินะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ซึ่งเย็นตาโฟเราก็รีวิวไปแล้วว่าเลิศมากนะคะ ส่วนตัวเย็นตาโฟเป็นเส้นหมี่โอเคมากนะคะ ก็สามารถเลือกเส้นได้นะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเนี่ย เราก็เลือกมาเป็นเส้นเล็กนะคะ ก็โดยส่วนตัวปริมาณราคาอะไรถูกใจโอเคหมดนะคะ น้ำซุปรสชาติดีหมด แต่เส้นเล็กส่วนตัวไม่ชอบนะคะ รู้สึกว่าเส้นเล็กยังไม่ค่อยอร่อยนะคะ ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็โดยราคาและปริมาณแล้วถือว่ายอมรับได้นะคะ ก็ครั้งหน้าถ้าจะลองเนี่ย ส่วนเราก็จะลองเป็นเส้นอื่นนะคะ แต่เส้นเล็กคิดว่าคงไม่กินเส้นเล็กแล้ว แต่ว่าเส้นหมี่อร่อยอยู่นะ